ครับก็สวัสดีครับตอนเช้าๆ วันที่แล้วดับ8ไม่อยู่นะครับ ดับ8ไม่อยู่นะครับ มาที่หลักร้อย วันนี้ได้ดับ3นะครับ แต่จากสถิติแล้วถ้าเขาได้หลุด รอบต่อมาก็คือไม่หลุดแน่นอนนะครับดับ3นะครับ ดับ3ครับดับ3นะครับ เด่นนะครับฝั่งนี้เป็นเด่นตัด3ทิ้งก็จะเหลือ5702นะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับ5702นะครับ ก็ จัดดูนะครับ ฝั่งเด่นเนี่ยจะมา2ตัวไหมนะคิด หน่อยตัวนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยลงให้นะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณมากสำหรับเมื่อที่แล้วผมต้องขอโทษจริงๆเพราะว่ามันดับเอาไม่อยู่นะครับผมก็บอกแล้วว่าถ้าดับ8ดับเอาไม่อยู่นี่คือจบเลยนะครับ ก็ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับมีเข้ามั่งไม่หลุดมั่งนะครับธรรมดาของเลข ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ